สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาเวียดนามกับเมนูมะม่วงดองสามรส หรือภาษาเวียดนามเรียกว่า Xoài xanh muối ส่วนผสมรายละเอียดเราเขียนด้านล่างแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ปอกเปลือกมะม่วง มะม่วงใช้ชนิดไหนก็ได้ที่ยังสด มีรสเปรี้ยวและมีความกรอบ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะ 2. หั่นมะม่วงเป็นชิ้น ความหนาประมาณ 0.5 เซนติเมตร หั่นเสร็จแล้วก็ผสมเกลือกับน้ำเปล่า แล้วใส่มะม่วงลงไปแช่ในเวลา 4 ชั่วโมงนะคะ 3. ผ่านไป 4 ชั่วโมง เอามะม่วงมาล้างกับน้ำเปล่า 2-3 รอบ แล้วพักให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนที่ 4 เอาน้ำตาลทรายคลุกกับมะม่วงและพริกสดให้ทั่ว แล้วจัดใส่กระปุก ปิดฝาให้สนิท แล้วแช่ในตู้เย็น 1 คืน ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผ่านไป 1 คืน มะม่วงดองจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เปรี้ยวๆ หวานๆ กรอบกำลังดี ทานเปล่าๆ หรือทานกับพริกเกลือก็อร่อยนะคะ
ทำมะม่วงเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาทบทวนอีกทีว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ Xoài xoài มะม่วง Xoài chín xoài chín มะม่วงสุก Xoài xanh xoài xanh มะม่วงดิบ คำต่อไปค่ะ Muối muối หมายถึงว่าเกลือ Đường đường หมายถึงว่าน้ำตาล Ớt ớt หมายถึงว่าพริก คำต่อไปค่ะ Chua chua แปลว่าเปรี้ยว Ngọt ngọt หวาน Cay cay เผ็ด Giòn giòn กรอบ Gọt vỏ gọt vỏ ปอกเปลือก Rửa rửa หมายถึงว่าล้าง Sạch sạch สะอาด Thái thái หั่น Miếng miếng ชิ้น Trộn trộn คลุก Lọ lọ แปลว่า กระปุก Đậy nắp đậy nắp หมายถึงว่า ปิดฝา Kín kín หมายถึงว่า สนิท Tủ lạnh tủ lạnh หมายถึงว่า ตู้เย็น Một đêm một đêm หมายถึงว่า หนึ่งคืน วันนี้เราหยุดกันตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Tạm biệt.